เปิดคำสัมภาษณ์ทนายตั้มหลัง นายไชย์พล วิภาหรือลุงพลถูกควบคุมตัว
กำหนดไว้ตั้งแต่ก่อนที่ ลุงพลจะถูกหมายจับแล้วนะครับว่าจะสู้อะไรยังไงนะครับอย่างที่เมื่อวานเนี่ยก็ ให้สัมภาษณ์ไปเบื้องต้นแล้วนะครับเรื่องเกี่ยวกับหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ของทางตำรวจเนี่ยเรื่อง DNA นะครับคือตอนแรกเนี่ยมาให้ข่าวกับหลายๆคนนะครับว่ามี DNA เกี่ยวข้องกับลุงพลนะครับทำอย่างนี้เนี่ยทำให้สังคมเนี่ยเข้าใจผิดว่าเอ๊ะมันเป็น DNA ของลุงพลหรือเปล่านะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วมันก็คือไม่ใช่นะครับแต่ว่าก็กลายเป็นว่า DNA ที่เกี่ยวข้องกับ ลุงพลนะครับตอนนี้คนก็ไปตีความไปแปลความหมายกันนะครับว่าเอ๊ะแล้วมันไปเกี่ยวข้องยังไงนะครับมันเป็นการพูดกำกวงนะครับระบุไปเลยนะครับว่าเป็น DNA ของป้าแตนนะครับอย่างนี้ระบุไปเลยชัดเจนเลยนะครับเพราะว่ามันก็คงจะไม่ใช่ใครแล้วแหละทีนี้บอกของป้าแตนเนี่ยก็คือจากไอ้เส้นผม3เส้นที่ตอนนั้นเจอถูกไหมครับตอนนั้นที่เจอเนี่ยการตรวจเนี่ยDNA เนี่ยมันไม่สามารถระบุตัวตนได้นะครับว่าเป็นของใครแต่ระบุได้แค่เพียงว่าเป็นของ ไปทางญาติ ทางแม่นะครับก็คือป้าแตนแล้วก็แม่น้องชมพู่แล้วก็ยายอะไรเท่านั้นทีนี้ตำรวจต้องมาตอบสังคมครับว่า อะไรล่ะมาระบุว่าเป็นป้าแตนใช้วิธีตรวจแบบไหนนะครับแล้วมันเป็นการตรวจที่น่าเชื่อถือได้แค่ไหนยังไงหรือเปล่านะครับเวลาการสืบสวนสอบสวนเนี่ยนะครับคือเข้าใจนะครับว่าต้องการหาตัวผู้กระทำความผิดนะครับแต่ว่าการหาตัวผู้กระทำผิดเราไม่ใช่ว่ามุ่งว่าคนนี้ต้องผิดแน่ๆแล้วหาหลักฐานไปเพื่อที่จะให้เขาผิดให้ได้ นะครับมันต้องให้ความเป็นธรรมด้วยนะครับกับทั้งสองฝ่ายนะแล้วหลักฐานเวลาอย่างเงี้ยไปเวลาขึ้นศาลนะครับผมจะบอกให้ละขึ้นศาลเนี่ยเขาก็ต้องยืนยันได้มั่นคงนะครับ ไม่ใช่ว่าออกหมายจับได้จะชนะไม่ใช่นะ ผมบอกเลยว่า ออกหมายจับได้เนี่ยมันเป็นการแค่เริ่มต้นเท่านั้นเองนะครับ ยังไม่ใช่ว่ายุคท่านสุวัฒน์เนี่ยจะปิดคดีนี้ได้นะอันนี้มันเริ่มนะครับเริ่มในการสู้คดีถ้าวันหนึ่งนะครับศาลตัดสินมานะครับว่าลุงพลผิดอย่างนั้นโอ้โหท่านสุวัฒน์นี่สุดยอดเลยนะครับแต่วันนี้มันแค่เริ่มต้นเท่านั้นเองนะครับ
มีความมั่นใจไหมครับว่าศาลพรุ่งนี้จะให้ประกันตัว
คือ ยังไงเราก็ยื่นนะครับเราไม่รู้หรอกว่ายังไงเพราะว่ามีคนคัดค้านด้วยนะครับแต่ว่าเราก็หวังนะครับว่าลุงพลเนี่ยไม่ได้มีพฤติการหลบหนีอย่างที่ตำรวจเนี่ยไปเขียนในคำร้องขอออกหมายจับเลยนะครับลุงพลมีที่อยู่เป็นหลักแหล่งยูทูบเบอร์อยู่บ้านทุกวันนะครับลุงพลโดนมากี่คดีมีคดีไหนที่หลบหนีไม่ไปหาเจ้าที่ตำรวจบ้างโดนคดีป่าไม้แกก็ไปทำร้ายนักข่าวแกก็ไปนะครับไม่มีพฤติการที่จะหลบหนีหรือไปยุ่งเหยิงพยานหลักฐานอะไรนะครับแกก็อยู่ของแกอยู่อย่างนี้นะครับต้องขอความเมตตาจากศาลแหละว่าก็ขอออกมาสู้ข้างนอกนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดว่าศาลไม่อนุญาตให้ประกันตัวเนี่ยมันใช้เวลานานนะครับกว่าที่จะคดีนี้เนี่ยใจนี่มันใช้เวลาหลายปีนะครับ
ทนายตั้มคะถามถึงความรู้สึกหน่อยว่าคดีนี้ยากไหมคะสำหรับ ที่จะต้องไปต่อสู้ในชั้นศาลเรื่องของสำนวนตำรวจที่ผิดไปจากข้อเท็จจริงด้วยอะค่ะ
ไม่ยากเลยผมเจอคดีที่ยากกว่านี้นะครับไอ้คดีนี้ผมว่าเป็นคดีกระแส
อ๋อ
นะครับสื่อให้ความสนใจเยอะตำรวจต้องการปิดให้ได้
อืม
นะครับแต่ว่าถามว่าสู้คดียากไหมแต่ว่าอย่าไปพูดมากครับเดี๋ยวจะหาว่าเป็นการไปดูถูกดูแคลนกันนะแต่แปลว่าผมมั่นใจของผมนะครับ
อืม
แนวโน้มมันจะมีความผิดเชื่อมโยงไปถึงป้าแตนไหมฮะ
คือที่ตำรวจไม้เนี่ยนะครับเห็นเขาบอกว่ามีป้าแตนเนี่ยคือไทม์ไลน์เขาว่ามีคนไอ้นี่อยู่แน่นอนนะครับน่าจะเป็นเส้นผมป้าแตนที่ผิดถ้าเกิดเป็นเส้นผมป้าแตนจริงๆ นะครับแต่ว่าทีนี้เนี่ยผมก็ยังยืนยันว่าเอ๊ะมันตอนแรกที่ตรวจมานะครับมันไม่สามารถระบุตัวตนได้ว่าใคร นะครับตำรวจใช้วิธีตรวจสอบแบบไหนล่ะ น่าเชื่อถือได้แค่ไหนว่าเป็นของป้าแตนเพื่อที่จะกลายเป็นว่า ลุงพลเป็นคนพาขึ้นไปแล้วหลักฐานอะไรว่าลุงพลพาขึ้นไปอีกล่ะ อะ คือเวลาดำเนินคดีอาญานะครับมันไม่ใช่ว่าการคาดการคาดคะเน นะมันจะต้องมีพยานหลักฐานเห็นข้อหาที่เขาแจ้งมามีอะไรบ้างอ่ะนักข่าวไหนลองบอกผมหน่อย มีพรากผู้เยาว์ใช่ไหม
พ่อผู้ใหญ่
ใครเห็นว่าลุงพลพาขึ้นไปบ้าง
อืม
อ่ะผมถามตรงนี้เอาเนี้ยแค่นี้เลยนะตอนนี้สังคมไปบอกแล้วลุงพลผิดนะ
อืม
พรากผู้เยาว์ใครเห็นบ้างเอาแล้วไอ้ซ่อนเร้นทำลายศพอ่ะใครเห็นลุงพลไปซ่อนอล่างฉางไว้บนนั้นอ่ะนะอย่างนี้เขาเรียกว่าซ่อนไหม นะแต่ว่ามันเคลื่อนย้ายก็ผิดแหละเอาที่ผมเข้าใจในข้อกฎหมายแล้วใครเห็นว่าเคลื่อนย้าย
อืม
แล้วไปแจ้งข้อหาอย่างนี้เขาได้ยังไงอันนี้คือการคาดการณ์ของตำรวจ
อืม
นะวันนี้เนี่ยผมแบให้เลยเวลาผมสู้คดีทุกคดีตั้งแต่คดีหวยแล้วผมแบเลยว่าผมจะสู้เรื่องไหนบ้างนะนี่ก็คือโจทย์ของตำรวจต้องไปทำให้ได้
อืม
คุณมาหาหลักฐานมาให้ดีกว่านี้
ค่ะ
นะครับ
มาในวันนี้ทนายตั้มอยากจะพูดอะไรถึงผบ.ตร.บ้างคะสำหรับที่
โอ้ผบ.
มีความเคลือบแคลงใจ
ตร.เอาดีเดี๋ยวถ้าเกิดจะเอาพูดเนี่ยนะฝากถึงผบ.ตร.เนี่ยนะ
อืม อืม
เรื่องเกี่ยวกับ ที่เมื่อวานเนี่ย ที่เราจะไปมอบตัวที่สตช.แล้วทางตำรวจเนี่ยออกมาพูดนะครับว่า
อืม
เอ๊ะ ต้องไปที่โรงพักนะครับผมถามหน่อยว่าหมายจับเนี่ยมันใช้ได้ทั่วราชอาณาจักรไหม ทั่วราชอาณาจักรแล้วตำรวจเนี่ยทุกคนเนี่ยถ้าเกิดว่าเจอนะครับมีอำนาจจับไหม มีอำนาจทุกคนไม่จำเป็นต้องพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบนะครับอันนี้ตำรวจเนี่ยให้สัมภาษณ์แบบนี้สังคมเข้าใจผิดนะครับ ทุกที่ถ้าเกิดว่า หมายจับออกที่เชียงใหม่นะครับแล้วตัวอยู่ที่ภาคใต้ ตัวเองเฮ้ยตายแล้วมีหมายจับมาไม่ต้องไปเชียงใหม่หรอกครับคุณไปเจอตำรวจไม่ต้องไปพนักงานสอบสวนก็ได้ ไปโรงพักไหนก็ได้ไปที่ตรงไหนก็ได้นะครับ เขาก็จะสามารถที่จะรับมอบตัวได้เพราะว่าเขามีเป็นเจ้าพนักงานซึ่งมีอำนาจจับตามกฎหมายเมื่อมีอำนาจจับก็ต้องมีอำนาจรับมอบตัวได้เช่นกันนะครับแล้วยิ่งไปกว่านั้น ท่านผบ.ตร.
ท่านเป็นอะไรครับเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนทั่วประเทศนะท่านอย่าลืมตรงนี้
อืม
ท่านจะมาบอกว่าท่านไม่มีอำนาจรับ ตลกแล้ว นะครับท่านเป็นผบ.ตร. พนักงานสอบสวนทั่วประเทศเนี่ย ท่านอยู่ใต้อำนาจของท่านท่านมี ดูแลเขาทุกคนนะครับท่านจะบอกท่านไม่มีอำนาจโอ้โหอย่างนี้สังคมเข้าใจผิดแล้ว
อืม
นะครับต้องทำความเข้าใจกันใหม่
นิดนึง
นะครับ
เหตุใดทำไมถึงต้องไปมอบตัวถึงที่กับผบ.ตร.อะค่ะ
คืออย่างนี้อย่างที่ผมให้สัมภาษณ์ไปเมื่อวานนะครับตอนแรกเนี่ยที่มีข่าวว่ามีหมายจับออกมาเรายังไม่แน่ใจหรอกว่ามีหมายจับจริงหรือไม่จนตอนเช้าตอนนั้นลุงพลเนี่ยเขาอยู่กรุงเทพเขาจะมาหาผมมันจะถึงอยู่แล้วนะครับจะมาถึงผมอยู่แล้วพอมั่นใจเสร็จเราก็แสดงความบริสุทธิ์ใจทันทีโดยการที่เข้าไปหาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพราะว่าเขาเป็นคนดูแลคดีน้องชมพู่นี้มาตั้งแต่ต้น นะครับ
ใน
เหตุที่ไปสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพื่อแสดงเจตนารมณ์ว่าต้องการมอบตัว จะเป็นเหตุผลที่นำไปเสนอต่อศาลได้ไหมครับ ว่าต้องการจะประกันตัว แล้วก็โต้แย้งกับคำคัดค้านว่าไม่ได้หนี
อันนี้แน่นอนครับเวลาเราถูกดำเนินคดีนะครับถูกหมายจับเนี่ยนะครับไม่มีใครอยากหรอกที่อยากจะโดนตำรวจล็อกนะครับเพราะจะกลายเป็นว่า เราไม่ได้สมัครใจมอบตัวนะครับแต่ว่าเจตนาที่เมื่อวานเนี่ยลุงพลกับผมทำไปเนี่ยถึงแม้ตำรวจจะไปลงว่าเป็นการจับแต่ศาลเขาดูเจตนาเราเข้าไปถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วไปหาคุณถึงบ้านแต่คุณมีหน้าที่แต่คุณไม่ทำนะครับคือ พี่นักข่าวมีใครมีบทสัมภาษณ์ของท่านผบ.ตร.บ้างไหมที่บอกว่าจะไม่รับเนี่ยผมอยากเห็นจริงๆถ้าเกิดเรามีเห็นจริงๆอะนะแล้วผบ.ตร.ไม่รับเนี่ยนะมันเป็นการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นะครับ คุณเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
อืม
นะครับคุณจะไม่รับไม่ได้
ทนายตั้มครับการที่แม่น้องชมพู่ไปยื่นคัดค้านขอประกันตัวที่ศาลจะส่งผลต่อการพิจารณาในวันพรุ่งนี้ทำให้ ลุงพลไม่ได้รับการประกันตัวด้วยไหมครับ
คือมันก็มีผลนะครับเพราะว่าเวลาที่มีคนคัดค้านเนี่ยนะครับศาลเขาก็จะพิจารณานะครับแต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ย คือศาลเขาต้องมองเรื่องนี้เลยนะครับ คือ เอาของแม่น้องชมพู่ก่อนแม่น้องชมพู่เนี่ยไปยื่นประกันตัวไปยื่นคัดค้านการประกันตัวเนี่ยนะครับอ้างอะไร อ้างว่าจะหลบหนีหรือว่า เป็น ยุ่งเหยิงพยานหลักฐานลุงพลไม่มีพฤติกรรมแบบนี้แน่นอนแต่ที่ผมกังวลอยู่แค่ประเด็นเดียวเท่านั้นนะครับก็คือว่าเป็นคดี อัตราโทษสูงแค่นั้นส่วนของแม่น้องชมพู่เนี่ย ไม่เท่าไหร่นะครับ ประเด็นนี้ประเด็นเดียวที่ศาลจะให้หรือไม่ให้
ครับ
นะครับเพราะพฤติกรรมของลุงพลเขาไม่ได้มี เรื่องหลบหนีหรือไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานอยู่แล้ว
ถ้าไม่ให้ต้องทำยังไงต่อครับทนาย
อุทธรณ์ครับอุทธรณ์ครับแต่เราอย่าเพิ่งไปคาดการณ์เลยดีกว่านะครับเรารอดูพรุ่งนี้ก่อนนะครับว่าศาลท่านยังไงผมคิดว่า ยังไงศาลให้ความเป็นธรรมนะครับเพราะว่าลุงพลเนี่ยเขาก็แค่ถูกกล่าวหา
อืม
นะครับเขายังไม่ได้เป็นคนผิดยังไม่ได้ถูกฟ้องเป็นจำเลยด้วยซ้ำนะครับเขาก็อยากออกมาสู้คดีนะครับตอนนี้สถานการณ์โควิดอีกต่างหากนะมันก็ลำบากกันทั่วไปหมดนะครับมันไม่ใช่ว่าเอาเขาไปอยู่แล้วมันจะทำให้ตำรวจทำงานง่ายขึ้นมันไม่ใช่เลยเพราะตำรวจบอกว่าอะไร จำได้ไหมผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าเขาทำสำนวนมาแล้ว 80-90% ป่านนี้100ไปแล้ว
ครับ
นะครับแล้วลุงพลจะมีอำนาจอะไรไปยุ่งกับการทำสำนวนได้
อืม
นะครับเขาทำสำนวนใกล้เสร็จแล้วนะครับ
ทนายตั้ม3ข้อหาของลุงพลเนี่ยดูมีข้อหาไหนที่ ค่อนข้างหนักใจบ้างไหมฮะ
ไม่หนักใจเลยครับ
อืม
จริงๆเลยนะด้วยความสัตย์จริงเลยนะครับ
อืม
ผมเห็นผมยิ่งเห็นสำนวนนะครับผมยิ่งสบายใจนะครับเพราะตอนนี้รู้แล้วแหละว่าโจทย์คืออะไร
ครับ เพราะอะไรอะครับ
ก็ คือว่าเวลาเขาแจ้งข้อหาเนี่ยเขาแจ้งเอาง่ายๆนะ
อ่าฮะ
เมื่อวานเนี่ยผมฟังเขาแจ้งข้อหาเนี่ยเขามีมาพูดถึงเรื่องว่าลุงพลเนี่ย เคลื่อนย้ายศพเพราะทำตามพิธีกรรมความเชื่อ
อืม
นะครับอ่ะพี่ๆนักข่าวทุกคนลองคิดดูแล้วกันนะครับว่าไอ้พิธีกรรมความเชื่อเนี่ย ใครไปเบิกความยอมรับได้ไหมใครไปให้การไหมว่าอ๋อเห็นลุงพลไปทำพิธีกรรมอยู่คิดในสำนวนจะมีไหม
ครับ
ไม่มีแน่นอน ไม่มีแน่นอนแล้วไอ้ประเด็นตรงนี้มันไปอยู่ในบันทึกแจ้งข้อหาได้ยังไง มันไปอยู่ได้เพราะอะไรเพราะว่ามันจะต้องมีพยานคนไหนเนี่ยแหละก็ต้องบอกว่าลุงพลเชื่อใน เรื่องไสยศาสตร์หรือเรื่องอะไรแต่ถามว่าเราได้เห็นจริงไหมล่ะ
ไสยศาสตร์ อืม
มันไม่ได้เห็นอยู่แล้วบอกว่า
อืม
ข้อกล่าวหาเนี่ยผมสบายใจยิ่งเห็นยิ่งสบายใจนะครับ
อืม แสดงว่าเราเตรียมหลักฐานไว้ต่อสู้แล้วจาก3ข้อหาถูกไหมครับ
ผมเตรียมไว้พร้อมหมดแล้วนะครับ
อืม
คือที่ไปแจ้งข้อหาพรากผู้เยาว์นะครับไปภาคมันก็คือต้องพาไปต้องมีคนพบเห็นนะครับว่าเขาเนี่ยพาไปแล้วก็ไปทิ้งไว้ถ้าเกิดมีพยานประจักษ์พยานเห็นจริงๆนะครับลุงพลไม่โดนข้อหานี้หรอก
อืม
ลุงพลจะโดนข้อหาเจตนาฆ่าแล้วเพราะว่าสมมุติว่าเราเอาเด็กขึ้นไปทิ้งข้างบนนะครับเราเล็งเห็นได้อยู่แล้วว่าเด็กจะต้องเสียชีวิตแน่อย่างนี้เขาเรียกว่าเจตนาโดยเล็งเห็นผลนะครับ
อืม อืม
ทีนี้ถ้าเกิดเรามีคนมาเห็นแบบนี้ลุงพลก็โดนข้อหาเจตนาฆ่า
อืม
นะครับแล้วทำไมมาแจ้งข้อหานี้ทำไม
ที่เขาบอกว่าทอดทิ้งทำให้เด็กเนี่ยครับถึงแก่ความตายแล้วครับพี่ตั้ม
นะ มีพยานเห็นไหมนะครับว่าทอดทิ้งถึงแก่ความก็คือผมจะสื่อถึงตรงนี้แหละคือไอ้ทอดทิ้งถึงแก่ความตายเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่ามีพยานเห็นว่าทอดทิ้งจริงลุงพลโดนข้อหาเจตนาฆ่าไปแล้ว
อืม
แค่เห็นเดินในป่าหรือว่าใกล้กับตีนภูมีผลไหมครับ
อืม
เห็นระบุตัวตนไหมล่ะถ้าเกิดเป็นเห็นตัวตนเนี่ยว่าเป็นลุงพลเนี่ย
อืม
นะครับก็มีผลแต่ผมจะบอกว่าถ้าเกิดมีคนเห็นนะครับตั้งแต่ต้นเนี่ยคดีมันจบไปตั้งนานแล้ว
ทำไมเพิ่งมาเห็น
ใช่ถ้าเกิดมาให้การหลังจากนั้นเป็นปีนี่ก็เรื่องตลกแล้วเพราะตำรวจสอบคนนึงเนี่ยไม่รู้กี่รอบสอบซ้ำไปซ้ำมา
อ่า ทนายตั้มหลักๆที่เตรียมไว้เนี่ยครับเป็นพยานนิติวิทยาศาสตร์หรือเป็นพยานจากลุงพลครับที่เตรียมไว้ต่อสู้ทางคดีอะครับ
ทุกมิติ เวลาสู้คดีนะครับผมทุก
100%พร้อมเท่าไหร่ครับทนายตั้ม
ตอนนี้แหละครับตอนนี้พร้อมประมาณ70แล้วนะครับเดี๋ยวก่อนขึ้นศาลก็จะเต็ม100นะครับ
ครับ อ่า
จะร้อง157ผบ.ตร.ไหมครับ
เอาหลักฐานให้ผมดูก่อนเดี๋ยวว่าผบ.ตร.เนี่ยให้สัมภาษณ์จริงไหมแล้วเดี๋ยวจะมาพิจารณาอีกทีนึงนะครับผมก็ไม่ได้อยากไปทะเลาะผบ.ทุกสมัยหรอกนะครับคราวที่แล้วทะเลาะเรื่องไบโอเมตริกผบ.ตร.คนเก่าเนี่ยก็โดนหนักโดนมา6คดียังไม่เสร็จเลยนะครับก็ไม่อยากจะทะเลาะผบ.ตร.คนใหม่แต่ว่าทีนี้เนี่ยเวลาเราพูดเราต้องมาพูดกันตามความเป็นจริงนะครับเราไม่อยากจะต้องให้ประชาชนเนี่ยเข้าใจผิดในเรื่องของข้อกฎหมายนะครับเราไปมอบตัวเพราะว่าตัวเขาเป็นพนักงานสอบสวนหัวหน้าพนักงานสอบสวนที่รับผิดชอบอยู่แล้วนะครับอย่างที่ตอบไปตั้งแต่ต้นนะครับมีอะไรถามอีกไหมครับ
โอเคค่ะ
โอเคนะครับเดี๋ยวผมไปหาลุงพลแล้วครับสวัสดีครับ